กระทางกระทางาได้ตัวเดียว ทักทายสบาย,ยดีพงศ์พี่น้องวันนี้เป็นลัดเสาคือเก่าเมื่อ,อกี้นี้ไาสิปิดตาใน เบ,บ็ดนลยนะทึกสะดวกไงทำงันกับเมื่อาวานนี่แหละแต่เหือบบูเดโนไปเลย วัในใดที่มีนกนะมักจะมีกระหอกนำเมื่อกี้นี้ฟอกกระหอกสองตัวตัวทมิตนะยิงมทันตัวที่สองนะ่ะยิงมาแตกแล้วก็เงียบไปเลยจักลงจักไปทางหดต่อ เชาวนนี้พอจะก็หกสองโตยังมาบักกีไก่บดดิฟอยังตอนนี้ดินเชียงน้ำไหลลงมาที่ฝุ่อยางไปฝุนเลยเจอในผ่านยัางกลับมาคืนกลับมาทางห้วยทางถึงพอกุกมากอกสองสามกุกแต่ว่ามกอกประทันไิชุก อกตอหอกตัวที่สามยิงบุทันคือเก่าเช่นมารยะไก่มันแรนก่อนตอนนี้ได้คขามห่วยมาทางนี้หลแล้วก็ชิงนกด้วยนะ ก็จะไม่เห็นยังเมืองตีนมันใหญ่นีาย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 ้เลยกวัวทามืออีกอันนี้ก็คือซีเมนต์อ่างนปาน สาวนนมบดายังเลยชาวนี้นนนพอเอาสร้างโครับบด้นกกระแสวนกกระลากนกยังไงระทันมันมือบบาๆแบบนี้แหละไปไกลเลยกับบด้ยังเดงสดายบบาปลาสะโดน,นุดแล้ว ตอนบุเยงไปหายิงนะโอ้ยงานนันนี่มันอยู่ประมาณสิบสานาทีคนแหละเขาก็ขึ้นไปเพราะว่าเฮือบบเดินข้ามไปทางนั้นบูอยากลอยเอาลอยกะมันโมมีเนืตักเส,สียดายปลาเสดูเลยลุดตลอดนว่านี่ก็หลุดอ๋เสียดายี่น,นอ้อเอ้น ปลามันใหญ่โพดมันบุกเกินมันมาทันได้กินฉับโอ้ยเถื่อน <c oughs> <c oughs> <c oughs> พิมพิม,พ,มพิมกับลมราคาลิเฮ <c oughs> ือใหญ่เนี่ยลิบพายนี่นี่นี่พี่น้อง ท่นว่าเ่าทันปิดนะก็ได้อยู่อันนี้มันมันมันกัดปลาในะช่ไหมเมกาะน้อยหนึ่งนะปลาจนเบิดเลยมันยำข้าริได้เบ็ดผัดเบ็ดน้อยนี่ปลาผัดปลาใหญ่บเวงใส่เมื่อวานนี้เกือบได้กินอีกท่นเอาเาอันปิดทนันเอาไปเอาทันนี่ก็ได้อยู่ปลายำสันตาอยู่นี่สิดได้พี่น้องเออสะดุะ้งปักใหญ่ Tụi này có khứt xốp gần này xốp bất hàng này là xốp hàng gì xử lần này chắc lụt chắc chắc pha lụt nhựa bớt เนีย่ยเนื้อ,อลุดจักอันปลามันหลุกไปจักคือกันตัวนี้นะแล้วพอได้เมื่อเช้านี้นะเสียได้แบบเขาแบบอยากไปการอยากไปรับเช้าในเมื่อเช้านี้นเบ็ดลุนี่เขามีขายเนะี่ยอยากซื้ออยู่รัศด,ดาหาบ่เห็นเบ็ดลุนี่โนอะ้โหตาอย่างนี้ทายไกลดูบ่พิมพมันงามนะพี่น้องเบ็ดลุนี่นะี่อยากได้อยู่อยากได้ประมาณเช้าล่างนี่แหละ หาสื่อนำ拉萨ดาเซิร์ดเบิงบ่เห็นตามหานคายกะมีแต่เบ็ดเบียดเบ็ดเบียดก็คือเบ็ดแบบบ่เดินใส่นะแบบได้ะายเมื่อวานนี้มัน,มน,มน,มนบ่คักแบบนี้มันแข็งแล้วก็คมอันนี้มันนี่ก็เล็กเนี่นะย

คอมเบียนแพงเลยใกล้อะกีเลยเก่งหอาเบียนเบียร์อยู่ได้ไหมปลากระดูกสันน้ำสันายพิมพ์นัำปลกิ้นนะเก่งข้าวพิมพ์กินหมาโอ้เพ่นกินอะไรบักลาบักลาเมื่อนี้ประมาณน้ำหมอพิมพ์สบายดีเออประมาณยามเบ็ดกะบอกพิมพ์เห็ดปลาลุดแหละขับยามตะเภาได้บางทีนี่ไปยามสวยมันก็ะลุดและนอน ເດັນນອນຄືນາວນາວນາວເຮົາເພິนນຮ້ອນຍຸກະຫຍງນີລບາກນອນແບຢາກັບພແຫແຈງໄວໄົມພາພຮນບພິພິນາພນໍຕ เช้านี้กินข่าวกินนำ้ำก่อนจึงกลับบานเมนูมาเช้าน,นี้อ,อ้ตัวระบายได้บุตัวระบายเลยเ้ยบะถึออีกบะนะกิน,น,นะนแกงแกงวายแกงสารใชกระหอ,อกวายทีหเอาปอกไว้เมื่อคืนนี้กับชานปลาเห็ดแหงไว้ เดินพี่น้องกินข้าวสารน้ำกันเดินพี่น้องเดินพี่น้องกันกินแกงซดนนำม,มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อไปมาสาได้นั่งลังเลยเอามาก่อนในนางน้านี่สบ,บายหิมแอบไป แม่ม่มาก่ในนางหน้ามาชาในนางลังอุ้ยตังเารดีอย่าใจยนปะนะยอคเ็บลายเข็บลายรน้องเอาเทะลายเข็บลาย รอนรอนไปรุนไม่ยึดอารรดนรอนรอนเออกผมรักเนดการมคือนี่กลับมาจะหมองไงลมแห้งเนาะลมแห้งดกอินึุนมันุ่งยังโนดำๆเลย

น่าจนมาไปเบร์อนเยยดับับน้ำกาลชะไรอันเงียบนยโออย่าะหูดันเงยบัตเงียบแทยช่วยเดินอเฮียงเดินนี้มีของพันนิ่งเาพีพีในแคนในแครนี้เดินลังในในคาเจจ่าอเนลังกัน โดยหลั่นตัก็ต้องให้ตายพิมพ์เดมัวหาน้องแล้วบ้านี้เก็บเครื่องเก็บคลองอภาบัตอันโบเฮงื่อื่อกับภาบัตรบรเรียนซื่อของเบียดมันต่างกันสีบางอยังก็มันก็นต่างเบิดแต่ตอนนั้นมันขาดมันขาดน่าจะเป็นบริษัทคำนั้นตอนนั้นเขาแพ็คเครื่องมาบดีนะ เก็บเครื่องขึ้นเรียบร้อยนี่ใบกระท่อมคือกันพี่น้องเก็บเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เมื่อบ้านได้บ่ะนี้ตอนนี้ยังหากรเตเบ็ดกับมองคนบ้านบุกหัจากงงแล้วมื่อนี้ก็ติดตามสถานการณ์ลมคือเก่าชะตายให้เบิ่งว่าลมมันแหง้งซับกับพม,มาบอกอยู่พี่อันลมเฉบอกว่าแห้งแต่ว่าอยู่พุ่นนะแห้งอยู่บ้านเฮานอยู่พุ่นน้ำมันกว้างน,นี่คือข้าวนอนบางหนวยนะ ตอนนี้เราได้มาส่งเครื่อข้าบ้านแล้วขี่รถคอมบด้วยเองบันนี้เคื่อเทากับบนี้แหละเครื่อมันน้อยนี่ยมันน้อยเ,ยนนอยเครื่อมันน้อยแล้วครับุก้าเสี่ยงกับน้ำมันใหญ่พวกแย่ไพรสันคืออยู่ทางใต้ีทุ่นนี่กว่าทางพุ่นมันเป็นน้ำน้ำขนาดแย่น่นะลมมันแหง้งคือน้ำแบบน,แนี่แหละมันพักเขา่าพักเขาเ่าว่เดี๋ยวได้เห็นบอก แต่ว่าเท่านี้เขาขึ้นไปเกลียดละนั้นมันกระวิดเลยลมอันนี้คือทาบาันเฮาบอนที่เฮาเคยไปเหือไปบยังแต่ว่าเดี๋ยวนี้คันไปเหือเคือมันกระแตกพูอามันกระทบกับพินกับใหม่ลมมันแหงเลยทาไบ้ระด็ที่ว่ามีปากห้วยปอนเดลมมันสง,งัดมือนี้าเทียบกับมือเขาลงไปนะมือนี้ยังใครแน่ มอลงไปน่ะลมแหง้งอะไรแค่นั้นเพือในญ่น่ะยังแบบเพื่อายาน่นะน่ะนกนกนกป๊าพิลึกว่าขอ่อยาวแหงอะดร สนใจเซยนั่นคุณเดินทำงานเดิโอชนาตัวหนึ่งอย่าพากอย่าพากอย่าพากอย่าพักเป็ดน้ำไม่ยังกนหรอพี่น้องขึ้นโตดำโตดำหัวขาวเมื่อเดันบินชิบินแล้วนั่นนะ Cảm <laughs> ơn หอดฟังแล้วนี่จุดบันเกียงเรียนคือเก่าอนมอง,งลงมาน้ำกำลัลดลงอยู่แต่ว่ายังเป็นวังอยู่ลดลงวังประมาณสองสองสามเมตรนี่แหละบอบุกับอันในผ่านใหญ่เพินเม,อนเมือทางนั้นเพิน,นจรถจรตะยุนลทางผ่านจราจรตะยุที ตอนนี้หอดพังปลอดภัยแล้วพี่น้องเองมาพี่กับโมเมนต์เราโบยานเลยกับยานคือกันนำๆแต่ว่าคันโบไปพัดออกทะเลตลอดมันน่าเบื่อนะเขาก็อยากไปเปลี่ยนบรรยากาศม้างไงอันหลักๆที่เฮาไปหาอยู่หากินนึ่งนี่แม่นหาอาหารเพื่อเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวอันที่ชอบมาก็คือมาพอนไายเวลาอยู่บ้านมันกะชีเงาเงาแน่นะไปพุ่นมันก็ได้ลมหลายๆคนแล้วก็พังเสียงธรรมชาติหลายอย่างให้ทันชีวิตเฮามันกะมีชีวิตชีวานะ มันแบบมันมวน้ำธรรมชาติลงไหลเป็นนํำธรรมชาติแต่การนำน้่ก็คือว่ามันยานแต่ห่าบุตรมประมาณมันอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานาพี่น้องเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงสามนี้ก่อนแต่ว่าอนอื่นหมดกาขอรใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และก็ดติดตามให้กำลังใจเบาเฮงดูมาตลอดไปพอกันในอีพีต่อไปพี่น้องเลยบุฮัวสิไปทางใดต่อบ๊าย